เจ้าก็ไล่น้ำเฮียนน้ำซ่านนี่ล่ะ
อืม
ฝันก็บอกเพิ่นไปเจ้ฝันว่าจังไดมื้อนี้โอ้ยมื้อนี้คือฝันว่าจังซั่นจังซี่เฮาก็บอกเพิ่นไปนั่นแหล้ว
เมื่อคืนนี่ฝันหยังบุจำบ่ได้
อืม
อืม
วันนี้ชอบศูนย์เก้ากับห้าแปดค่ะใครจะชอบเหมือนหนูบ้างเนาะเอาซื้อแล้วดิค่ะคุณเข็มทอง
ห้า
แม่
อ่า
แปดก็มาอยู่กับเจ้เต้นรถนี่แล้วห้าแปด
รัดซื้อแล้วห้าแปดก็เลขเจ้เต้นรถนี่แล้ว
มีเด็กน้อยมาเขียนให้แต่มือวันพระสิบสี่คำเก้าห้าแปดนะ
ผีเด็กน้อยพุ่นน่ะเขียนให้เรา อือ
ตัวดำๆได้ที่ที่ยื่นดินสอมาให้ เขียนใส่กระดาษแล้วยื่นให้เฮาดิเก้าเอาเก้าห้าแปดว่าซั่น
ค่ะ
ฝันคัก
อืม
นั่นแหละ
ฝันแน่เนาะเจ้าบัดเจ้
แต่ว่าแห่งเป็นตัวเลขสีดำ
จ้า คือตอนอยู่ศาลเขียนเจ็ดศูนย์งวดนั่น
เก้าห้าแปดค่ะผีเด็กน้อยมาเขียนให้เจ้เต้นรถค่ะมื้อนั้น
อืม แต่มันอืม
ฝนตกก็เลยบ่ได้
คุยกันบ่ถนัดอืม
ได้ยินบ่ชัด
อืม
คุยกันบ่ถนัดปานใด
ได้ห้องเขาเว้ย
อืม
ก็เลยมาใหม่เนาะเจ้มื้อนี้อะ
อืม จ้า
ก็สวัสดีเจ้เต้นรถเป็นทางการสวัสดี
สวัสดีครับเจ๊ครับ
นี่ค่
ค่ะ
ผม
ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านนำเนาะค่ะมื้อนี้โอกาสดีโอกาสดีเวลาดีเวลาเหมาะอากาศปลอดโปร่งแดดดี
อืม
คือสิบ่มีเสียงรบกวนดอกพี่น้องอ่ะเป็นจังไดเก้หลังจากที่ผีเด็กน้อยมาเขียนเลขให้สามตัวแล้ว
เพิ่นมาอีกบ่
เจ้มีฝันอีหยังอีกเพิ่มเติมบ่เพิ่นมาหาอีกบ่
บ่บ่ทันได้ฝันหยังเลย
บ่ทันได้ฝันหยังเลย
ซื่อๆอยู่ ซื่อๆอยู่บ่ฝันหยัง
อืม ค่ะ
คือสิแม่นแล้วล่ะ เพราะว่าอั่นแต่ต่องวดก็ฝันจั่งซี้ล่ะงวดที่แล้ว
ค่ะ
ศูนย์หกหกน่ะได้เลขท้ายสามตัวก็ฝันว่าผีเด็กน้อยขับพ่วงข้างไปชนรถปิกอัพสีขาวๆนั่นล่ะก็เลยไปหาซื้อทะเบียนมันหนึ่งหกหกก็เลยได้ศูนย์หกหก
อืม
ครับ
บัดนี้อั่นงวดนี้ก็ฝันแต่เนิ่นๆก็บ่ฝันอีก
ฝัน ฝันแต่ต่องวดพุ่นน่ะ
ก็ที่
หลังหลังเลขออกแล้วฝันเลย
จ้าฝันพระสิบสี่ค่ำที่ผ่านมาหั่นแหมนี่พระน้อยดิมื้อนี้
อืม อืม
อืม
มื้อนี้พระน้อย
ค่ะ
พระใหญ่น่ะฝันเลยแล้วก็คือบ่ฝันอีกดอกคันบ่มื้อฝันเทียนรอบนี้ก็สิฝันว่าคันเจ้าของสิถูกเลขสิฝันดีบ่ตีเป็นเลขแล้วมันสิพลาด
จ้ะ
ครับ
บ่แม่นต้องตัวเดียวเลย
อืม ก็เอาซุมเฮาได้มาแล้วนั่นล่ะเนาะ
อืม รอแต่ว่ารถสิซื้อเข้าใหม่คันใดกับสิขายออกคันใดก็คันขายออกก็หนึ่งหกแปดนั่นเด้
ค่ะ จ้ะ
ก็เขียนให้แล้วมื้อนั้น
ครับ
ตัวตัวตัวเดิมหั่นล่ะ
บ่ทันได้ดีบ่ทันได้ดี
ได้เห็นตัว
ได้อยู่เราเขียน
การ
เอา
ไว้อยู่
ลอตเตอรี่ที่มาให้เบิ่ง
ได้อยู่บ่เฮฮา
อืมหนึ่งหกแปด
กับ
โอ้บ่
ใบลอตเตอรี่
สองแปดกับหก
เอากระเป๋า
นี่
สองแปด
ข่อยอยู่ไส
อืมหกสองแปดกันขั้นนั่นเดขั้นนั่นเดนั่นนั่นนั่น
นั่นเห็นบ่ ปาดข่อยคือเว้าคักเว้าแน่ถ้าบ่ทันได้ที่ว่า
ขั้นนั่น
อืม
ซั่น
ขั้นนั่น
ครับ
สองแปดน่ะแปดสองน่ะขั้นนั่นน่ะ
<laughs> ค่ะ
บัดไปหาสามสองแปดบ่มีมีหกสองแปดน่ะเขาเอาให้
แม่นข่อยบ่ได้เขียนตัวบาดใดอ่ะ
อืม รถรถทะเบียนให้ทะเบียนรถไปสองขั้นกับเลขฝันเท่านั้นมื้อนั้น
จ้ะ
บัดนี้บ่บ่ทันได้ได้อีหยังคันมักศูนย์กับศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สองหั่นล่ะติ
คันคันมักศูนย์
คันมีศูนย์
อืม
คันติดศูนย์
เพราะว่าคันนั้นน่ะมันบ่ได้ออกจากเที่ยแหมแปดสองศูนย์อีกแล้วดิ
อืม
คันนี้พันสามแปดสองคันนั้นแปดสองศูนย์ดิ
อืม จ้ะ
ครับ
นั่นอยู่หั่นน่ะก็เลยสองศูนย์บ่ได้ออกจากเที่ยเนาะ
เขียนก่อนบาดนี้
อืม
อ่าตัวเก่าหั่นหน้าเก่าหั่นล่ะเลขเดิมล่ะ
ตัวเก่าเนาะ
มันบ่ได้แหมมันบ่ฝันหยังเด้
เจ๊
ยายก็บ่ฝันแม่นบ่ว่าสิมาตามเลขยายดิ
บ่ยายก็บ่ทันได้ฝัน
ยายพระท่านฝัน
เลามาอยู่เลาบักถั่วมาให้มื้อเช้านี้ฝันบ่แม่บ่บ่บ่ทันได้ฝันยังซื่อๆอยู่ <laughs> ซั่นละว่า
ยายยายนี่ก็ฝันแม่นจนว่าได้ว่ายายฝันแม่นเนาะ
ยังหลายมื้ออยู่เด้มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้ว
หุ่นเลขตั้งหลายมื้อ
เหลืออีกตั้งหลายมื้อแล้ววันนี้จ้า
พู้น ห้ามื้อพู้น
เจ๊ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ก็มีบ่ทันได้ฟังความฝัน ที่ว่าผีเด็กน้อยมาเขียนบอกนั่นเล่าให้เพิ่นฟังอีกแน่เจ๊
อืม การเด็กน้อยคนนั้นน่ะมันอยู่หลักกิโลข้างเต็นท์รถเนาะ
ครับ
หลักกิโลข้างเต็นท์รถงวดที่ได้ศูนย์หกหกน่ะแล้วนั่งอยู่เทิงหลักกิโลฝันน่ะก่อนสิมาขับรถพ่วงนั่งอยู่เทิงหลักกิโลเอาขาย้อนไปทางข้างหนทางทางเนี่ยบ่แม่นไปทางพุ่นทางอุดรกลับมาทางพิบูลรักษ์ที่นั่งไปทางข้าง
ค่ะ
ครับ
นั่งเบิ่งรถแล่นไปแล่นมาบัดนี้ขาที่เราห้อยลงน่ะอยู่หลักกิโลทางนั้นมันมีศูนย์สี่ศูนย์หกหกเลขหลักกิโลน่ะศูนย์สี่ศูนย์หกหก
ค่ะ
แล้วก็มีตาว่าอุดรธานีมีตา
อืม
อืม
คุดบัดนี้บัดนี้งวดนี้น่ะหันหน้ามาทางพี่บุญรักษ์
ลืม ค่ะ
หันหน้ามาทางพี่บุญรักษ์ย้อนขาคือกันบัดนี้ฉันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วดิเลขท้ายมันสามหนึ่งสองแล้วก็มีเลขศูนย์ตัวเดียวแล้วก็มีสองเก้าฉันก็เลยสิตีเป็นศูนย์สองเก้าแต่ว่าอันสี่ตัวเทิงๆหันมันเป็นสามหนึ่งสองก็เลยไปหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วสามหนึ่งสอง
จ้า อืม
อืมเอาไว้ซื้อๆกันไว้
หยิบตัวใดนะครับสามหนึ่งสองกับหยังเกาะ
อันศูนย์สองเก้า
กับศูนย์สองเก้า
มันอยู่หลักกิโล
ครับอยู่หลักกิโล
เด็กน้อยผู้นี้แหละที่เป็นผู้ชายน่ะที่มาขับรถพ่วงฉันไปส้นรถกระบะน่ะก็สิได้ไปหาซื้อหนึ่งหกหกมันเลยได้ศูนย์หกหกน่ะ
อืม เจ๊
ข้างนั่น
ไปเบิ่งหลักกิโลเอาเลขศูนย์หกหกมาอยู่หลักกิโลเด็กน้อยผู้นี้โอ้เรามาซื้อว่าเราสิบอกเลข
อืม
แล้วนางย้อนขาน่ะมองแล้วนางย้อนขามันศูนย์สี่ศูนย์หกหกเลขไทย
อยู่หลักกิโลน่ะ
เออมันมีสี่ตัวห้าตัวบ่ศูนย์สี่ศูนย์หกหก
อืม
เลขว่าซั่นก็เล่นมันเลขไทยมันศูนย์หกหกแล้วนางย้อนขาย้อนเสีย
ค่ะ อืม
อืมหลังจากนางย้อนขาแล้วผันมาขับรถพ่วงข้างเฮ้ารถบ่มีคนขับมันแล่นที่รี่ที่รี่ไปไปตำรถ
จ้ะ
กระบะอืมอยู่บนทางสีขาวแล้วท่านก็เน้นใส่รถพ่วงข้างเนื้อทะเบียนมันหนึ่งหกหกมันต้องออกหนึ่งหกหกไปหาลอตเตอรี่ได้ศูนย์หกหกได้ลอตเตอรี่มาแล้วมาเบิ่งหลักกิโลเอ้าศูนย์หกหกมันอยู่นี่ตัวนี้
เออ ก็เลยถูกเลขท้ายสามตัวน่ะ
เออ
นั่นแหละนั่นแหละ
หลักกิโลนี่อยู่ไสเ
เออ
อยู่หน้าข้างเต้นรถอยู่กกขามมันน่ะ
กะ โอ้สิได้
อืม
อยู่ป้ายหั่นน่ะอยู่ป้าย
ไปเบิ่งหลักกิโลหลักกิโลสิเนาะหลักกิโลเฮาก็มี
ไปท้ายรถหลักกิโล
ติ
ครับ
อืม
โอ
อยู่ป้าย้ นั่นแหละ
ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้มื้อนี้
อืม อืม
งวดนี้เจ้าสิเอาหลักกิโลเอาเลขหลักกิโลตัวใด
ผี
เอาหลักกิโลบ่
ก็ครับ
ผีหลักกิโล
อืม
ผีหลักกิโลเนาะ
ไปท้ายเอารถพวกเจ้าน่ะผีหลักกิโล
อืม
มาให้
มันมีเลขตัวใดแน่ก็ที่ที่เจ้ามักอยู่หลักกิโลเดียวนี้
ก็
ผีหลักกิโล
มันมี
อยู่ในหลัก
ข้างข้างทั้งหันหน้าไปทางพิบูลรักษ์โอ้หันคันเฮาสิไปอุดรมันสิเขียนมันสิมีเลขศูนย์อยู่เทิงๆตัวบักง่ายหนึ่งแล้วก็ตารางว่าอุดรธานียี่สิบเก้า
ครับ
อืม
อืม
ข้างทั้งพุ่นมีอันสิบเจ็ดบ่
อีก
มันเสียให้เบิ่ง
อีกข้างหนึ่งมีมีตัวใดล่ะเก
อืม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งถ่ายรูปไว้อยู่นี่
อีกข้างหนึ่งได้อพี่น้องบ้าน
เพราะว่าฉันก็สิถ่ายรูปไว้ติไปหาลอตเตอรี่
อืมเอาหลักกิโลนี่บ่ได้ว่าแต่อยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ ทางที่นางย้อนขามางวดที่แล้ว
อู้ยกใส่กล้องแน่นะ
เออทางที่นางย้อนขามางวดที่แล้วฉันถ่ายเป็นวิดีโอไว้เนี่ย
เออ
อ
ฉันเลยได้สันนี่นี่แล้วนางย้อนขามาทางนี้
ื ม ค่ะ
บัดนี้งวดนี้แล้วนางย้อนขามาทางนี้
งวดได้ศูนย์หกหกเลขท้ายสามตัวนั้นมันย้อนขาไปทางศูนย์หกหก
อันมัน ทางนี้มันมีศูนย์สองเก้าวันนี้นี่ทางนี้มีศูนย์สองเก้าแต่ว่าฉันเฮ็ดเป็นวิดีโอนะ
โอ้นั่งย้อน
โอ้
เนี่ย
ขางวดนี้นั่งย้อนขามาทั้ง
นางย้อนขามาทางนี้
ทั้งศูนย์สองเก้า
นี่ อืม
โอ้
เดี๋ยว
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากให้เบิ่ง
ปาดคือฝัน
วันนี้ทางนี้ ทางนี้มันสิมีสิบเจ็ดดิบัดนี้มึงเด้อ
อีกข้างหนึ่งได้อพี่น้องบ้านนี้อีกข้างหนึ่งนะครับเจแล้วกำลังสิสี่หมุนให้รอบทั้งสี่ทิศหลักกิโลแมันบ่
เดี๋ยวหากัน หมุนให้รอบ
อืม
มีหกมีหกกับหนึ่งเจ็ด
อีกข้างหนึ่ง มีหก
ทางนี้มีหกมีหกอยู่ตรงเครื่องแล้วก็สิบเจ็ดอยู่ตาราง
อ้าว
หกหนึ่งเจ็ด
เออทางหนึ่งมีศูนย์อยู่ตรงเครื่องแล้วก็สองเก้าอยู่ตารางแต่ว่าเราหันนั่งหันหน้ามาทางนี้
อืม
ด้านนี้หกหนึ่งเจ็ดบ่เก้
จ้าหกหกตัวเดียวอยู่ตั้งเครื่องแล้วก็ตารางสิบเจ็ด
ครับ
เตาหายสิบเจ็ดข้างบนข้างบนพี่บุญรักหกเตาหายสิบเจ็ดข้างทางนั้นข้างทางนี้ศูนย์แล้วก็อุดรธานียี่สิบเก้า
อ
นั่นแหละ
อืม
ื ม
อืมนั่นแหละแต่ว่าเราหันย้อนหนามาทางผีที่ย้อนขามาทางพี่บุญรักผีที่
ค่ะ
ครับ
เป็นศูนย์สองเก้าสั่งเลยมามักสองเก้านะสอง
โอ
ค่ะ
เก้า
้
เออ
มักแห้งนี่คือศูนย์สองเก้า
อืม จ้าก็ซื้อไว้อันใบเดียวนึงดอกว่าซื้อหลาย
อ่ะ
สรุปหลักกิโลเกเต็นรถนะครับ
เอาเอาอัน เอาผีเด็กน้อยบอกก่อนนี่
เดี๋ยว
เล่าสรุปได้ศูนย์สอง
บาทนี่
ก็เด็กน้อยกับผีละกิโลนี่ล่ะ
เก้าเด้อนะครับ
กับบอกเพิ่นเพิ่นเขียนให้ตัวใดก่อน
อืม บ่เด็กน้อยอยู่นี่ที่เขียนอยู่โรงเรียนนี่เก้า
ที่
อืม
ห้าแปดสามโต
เก้าห้าแปด
อืมเก้าห้าแปด
ห้าแปด
อืมเก้าห้าแปดที่มาเขียนให้แตะมือวันพระ
บาทนี่หลักกิโลเอาหลักกิโลเนาะบาทนี่
อืม สองเก้าทั้งหนึ่ง
หลักกิโล
ละกิโลอยู่หน้าเต็นท์รถหั่นน่ะงวดนี้เราสิให้โชคอีกบ่
หลักกิโลนี่สองเก้า
อืมศูนย์สองเก้ารถไปทั้งพี่บุญรักน่ะไปอุดรธานีน่ะมันมันศูนย์สองเก้า
อืม ศูนย์สองเก้าเนาะ
ทางหนึ่งมันหกหนึ่งเจ็ดนะ
ครับ
ศูนย์สองเก้า
แต่อะ
เอาหกหนึ่งเจ็ดนำ
เออหกหกนะอุ่นพี่บุญรักหกเตาหายสิบเจ็ดทั้งนั้น
อืม
หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ด
ละกิโล
ครบสี่ด้านไปนี่ที่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
มันมีด้านทั้งนั้นมันมีแต่ประทับตาศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หกหกเท่านั้นดิทางหนึ่งมันมีสามทางหนึ่งดิ
ครับ ครับมีสาม
อืม
ฉันถือไปแล้วทั้งนั้น
ทางเนาะ ครับ
ยังทั้งนี้แหละว่าท่านออกแต่ว่าสี่โตอยู่ทั้งหมองศูนย์สองเก้านี่มันเป็นสามหนึ่งสองเลขไทยเขียนลงไปเนี่ยสามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
ครับ
เออเป็นสามหนึ่งสองฉันซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสามหนึ่งสองนะ
สามหนึ่งสอง
อืมนั่นแหละเพราะว่าดวงมีน้ำลอตเตอรี่
เอา เนาะ
อืม
ถือทุกงวดเนาะลอตเตอรี่น่ะ
อืมจ้าลอตเตอรี่หอดได้หอดรางวัลเหลือแต่รางวัลที่หนึ่งนี่ได้สองใบแล้วมันสลับหมองอยู่สองเทียแล้วรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ